มานี้มานี้โดนนี่หน่อย โดนนี่หน่อยเป็นไงเป็นไงโดน สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะก็สู่เกม Dead Cells กันใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับผมแล้วเราก็เดินทางมาไกลพอสมควรเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ไกลพอสมควรเลยฮะไกลมากๆเลยแหละท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาอยู่นี่เลยครับผมหน้าประตูของห้อง Throne Room นะฮะบอกเลยว่าผมใช้เวลาเดินทางมานานมากครับผมแล้วก็บอกเลยว่าผมพร้อมมากครับตอนนี้ หวังว่าเราจะสู้ได้แล้วนะตอนนี้มาผมจะพยายามไม่ลนนะฮะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรได้อีกบ้าง ผมจะไม่modify ระเบิดให้ผมก็ stat มันดีอยู่แล้วนะฮะทุกอย่างเลยนะผมเท่าที่ผมดูมา ไปผมไปลุยกันเลย เราจะมาชำระแค้นของเรานะผมที่ยังค้างคากันไว้อยู่ ไอ้นี่สินะ มันทำอะไรกับอะไรวะนะเฮ้ยเหมือนจะเป็นพระราชานะท่านผู้ชม โอเคมา ยังไง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหยังโดนยังโดนอีกเหรอวะเนี่ยยังโดนอีกเหรอวะเนี่ยโอ้โหโดนชนโดนชนนี่แน่นี่แน่ใจเย็นก่อน นี่แน่โดนซะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเจ็บจัดเจ็บเกินเจ็บเกินใจเย็นได้ปะใจเย็นก่อนได้ไหมใจเย็นก่อนได้ไหมโหมันแรงจังวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ โอ้โหมันโอ้โหเสกลูกกระจอกมานะ โอ้โหเดี๋ยวแล้วมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริงนะท่านผู้ชมโอเคใจเย็นใจเย็นก่อน นี่แน่แล้วก็ฟึบกลับไปกลับไปดิแค่นั้นแหละนี่แน่ ฮึบนี่แน่เดี๋ยวแล้ว โอ้โหมันอะไรวะน่ะมานี้มานี้โดนนี่หน่อยโดนนี่หน่อยเป็นไงเป็นไงโดน โดนอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่แน่เอาไปกินเอ้ยตายแล้วท่านผู้ชม yes yes ในที่สุดเราก็ชนะครับผมโอ้โหวิปลดล็อก achievement ใหม่นะฮะโอ้โหเซียวเพียบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมในที่สุดเราก็สามารถที่จะชนะมาได้นะฮะหุยอาวุธใหม่ว่ะโห เลเวล10ด้วยนะในส่วนของ damage นะผม187 damage นะครับโอ้โหแรงกว่าแน่นอนบอกเลยว่าสาหัสมากครับท่านผู้ชมผมสู้จนแบบว่าโอ้โห ตายไปไม่รู้กี่รอบนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้อะไรเอ่ยเอ้ากดทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ยทำอะไรได้บ้างเอ่ยท่านผู้ชม แล้วนี้อะไรเนี่ย อะไรวะอะไรวะนี่อุ้ยดูท่านผู้ชมดูดิดูดิดูนะดูนะท่านผู้ชมดูนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหเดี๋ยวกดค้างได้ไหมอุ้ย นี่แน่เฮ้ยมันกดค้างมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่สำหรับอาวุธอันนี้นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหน่าจะแรงน่าดูนะท่านผู้ชมนะ นี่แน่อุ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวคิวเฮ้ยเดี๋ยวคือเราจะฆ่าเขาเหรอเนี่ย ฮะอันนี้มันจะเป็นราชานะผมที่เรา ได้เจอรูปปั้นของเขาเมื่อต้นเรื่องนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปบีบคอทำไมเดี๋ยวนะโอ้โห ทะลุกลางอกเลยฮะ เฮ้ยยังไงต่อ เดี๋ยวอะไรวะน่ะ โหเกิดอะไรขึ้น อ้าว หาย ข่าวจั๊ว ข่าวจั๊วเฉย เกิดอะไรขึ้นนะผม Motion Twin อ๋อนี่คือผู้สร้างนะผม ไงต่อเอ่ย เหมือนจะจบแล้วหรือเปล่า จบแล้วหรือเปล่านะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราครับเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมันจะโดนหินทับเนี่ย ยังไง เดี๋ยวนั่นไงอยู่ตรงนั้นจริงด้วย อ้าวเรากลายเป็น Dead Cell นะผมซึ่งเป็นเซลล์อันเล็กๆกันนะฮะ ซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะยังไงอุ้ยเดี๋ยวนะ ไปไหนต่อเอ่ยอ้าวเข้าประตูนี้ก็ไม่ได้ซะด้วย อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหท่านผู้ชมดูเลือดที่ผมมีเนี่ยน้อยซะเหลือเกินนะท่านผู้ชม แค่200เองนะฮะบอกเลยว่าเมื่อกี้เราเกือบตายนะผมเนี่ยว่ากั้นหายใจกันเลยเชียวๆเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวออกไปจากที่นี่ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอ้าวมุดท่อเฉยมุดท่อเฉยนะท่านผู้ชม ชึบชึบยังไงไปไหนต่อไปไหนเอ่ยอ้าวมันไปเหมือนจะไปสักที่หนึ่งเนี่ย อ้าวยินดีด้วยอ๋อก็คือเราสามารถที่จะผ่านไปได้นะผมตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลเวลที่ยากขึ้นนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลว่ามันยังไม่จบใช่ไหมฮะ เฮ้ยเงินกับเซลล์40เซลล์เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยเหมือนตรงมุมซ้ายบนเน็บจะมี skill แปลกๆขึ้นมาอีกหนึ่ง skill นะฮะ หุ้ยเดี๋ยว มันเอาเซลล์ออกจากล่างได้ด้วยวะเนี่ยอ้าวก็คือถ้าไกลเกินมันก็จะกลับมานะฮะโอ้โหผู้ชมดูคอลเลกชันอาวุธที่ผมมีสิมันเยอะจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ทำอะไรได้เอ่ย activate อ๋อแป๊บนะ หุ้ยมันเลือกระดับได้ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อมันเป็นในส่วนของระดับความยากนะผมท่านผู้ชม เฮ้ยกด confirm ไปโอ้โหตอนนี้เราอยู่ในระดับความยากนะผมท่านผู้ชมก็คือเราสามารถเลือกที่จะ ใช้ได้แล้วใช่ไหมว่าเราต้องการระดับความยากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอ้าวอาวุธผมหายหมดเลย <laughs> ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันหายหมดเฉยเลยนะท่านผู้ชมนะก็สำหรับซีรีส์ Dead Cells เนี่ยผมต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะในส่วนของภารกิจของเราก็บรรลุเป้าหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมไปนะครับบ๊ายบายจู๊เจอกันใหม่นะผม